สวัสดีครับผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ทุกท่านนะครับนะครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับในการเตรียมสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ในปีนี้นะครับสำหรับความถี่ในการสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาเนี่ยนะครับปีนี้นะครับเปิดสอบสนามใหญ่นะครับมันจะสลับกันใหญ่เล็กจิ๋วใหญ่เล็กจิ๋วไปเรื่อยๆนะครับนะครับนี่คือสถิติย้อนหลังนะครับถ้าท่านจะสนใจนะครับจะวางแผนก็ลองดูนะครับลองมาดูข้อสอบสนามใหญ่
Okay.
ปีล่าสุดสิครับ นะครับนี่คือข้อสอบสนามใหญ่ปีล่าสุดนะนะครับท่านลองสังเกตข้อสอบข้อสอบจะออกเหตุการณ์ทันสมัยครับคำวินิจฉัยที่ใหม่ล่าสุดครับ นะครับ คำข้อสอบสนามใหญ่ปีล่าสุดถามว่า อันเนี้ยเรามาลองวิเคราะห์กันนะครับว่าข้อสอบเก่าเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับแล้วเราจะไปดูในเนื้อหากันนะครับประเด็นไหนยังไม่เคยออกสอบเดี๋ยวติวเตอร์วิเคราะห์มาให้อยู่แล้วนะครับมาเน้นมาย้ำให้อยู่แล้วนะครับก่อนที่จะ ไปตะลุยเนื้อหากันเนี่ยนะครับเรามาดูข้อสอบเก่าก่อนไง
Okay.
นะครับมาดูข้อสอบเก่าปีล่าสุดครับเจ้าพนักงานตำรวจพบนายจันแต่งกายเป็นพระภิกษุมีพิรุธจึงเข้าไปตรวจสอบนายจันนะครับนายจันยอมรับว่าไม่ได้เป็นพระครับนะครับแต่แต่งกายเลียนแบบพระภิกษุเพื่อเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองนั่นแน่ นะครับเจ้าพนักงานตำรวจจึงจับนายจันส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเป็นพระภิกษุตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปด อันนี้อ่านผ่านๆครับเพราะข้อนี้คือข้อรัฐธรรมนูญ นะครับข้อนี้คือข้อรัฐธรรมนูญเราต้องรู้โฟกัสให้ได้ว่าข้อรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเราต้องนำบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตอบข้อสอบนะครับส่วนพระราชบัญญัติอื่นๆกฎหมายอื่นๆประมวลแพ่งประมวลอาญาเนี่ยนะครับมันคือส่วนที่มันเป็นข้อเท็จจริงในข้อสอบเฉยๆอ่านข้อสอบเราต้องวิเคราะห์แบบนี้ครับนะครับเพราะคอร์สนี้ติวเตอร์นะครับทุกๆคนในวิชานะครับทุกๆคนติวเตอร์ทุกคนที่รับผิดชอบในคอร์สเนี่ยนะครับเราตกลงร่วมกันว่านะครับเราจะทำเขียนตอบให้สอบได้แล้วก็แนะนำท่านในการทำข้อสอบด้วย โอเคนะนะครับท่านจะไม่ได้อัดแค่เนื้อหาอย่างเดียวท่านต้องทำข้อสอบให้ได้เพราะเป้าหมายสำคัญของการติวคือท่านทำข้อสอบให้ได้ครับ วิธีการทำข้อสอบแน่นอนที่สุดจุดแรกที่ท่านท่านต้องทำก็คือท่านต้องอ่านคำถามก่อนไง นะครับท่านต้องอ่านคำถามก่อนคำถามในข้อนี้นะครับยาว คำถามรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนมากจะยาวนะครับลองมาดูคำถามแล้วให้ดูให้รู้ด้วยนะครับว่าส่วนไหนมันสำคัญและส่วนไหนมันเป็นเป็นประเด็นคำถามที่เราจะต้องนำไปตอบวินิจฉัย นะครับ สองบรรทัดแรกแน่นอนที่สุดนะครับเจอพระปลอมตำรวจก็เลยจับส่งพนักงานสอบสวนสรุปใจความได้เท่านี้ นะครับพนักงานสอบสวนจึงนำนายจันเนี่ยนะไปศาลอาญายื่นคำร้องขอออกหมายขัง ระหว่างสอบสวนนะครับตามวิอาญามาตราเจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่นี่นี่มาแล้ววิอาญาเจ็ดสิบเอ็ดออกหมายขัง จะเป็นประเด็นของข้อนี้เลยครับ นะครับโดยระบุว่านะครับคำร้องมีหลักฐานตามสมควรว่านายจันกระทำผิดนะครับมีเหตุสมควรเชื่อได้ว่าจะไปก่ออันตรายประการอื่นแต่งกายเป็นพระนี่นะจะไปก่ออันตรายประการอื่นนะครับแต่งกายเป็นพระเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองนั่นนะ นะครับการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จนายจันจึงคัดค้านว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสาม สังเกตไหมอยู่ในชั้นไหนอยู่ในชั้นไหนชั้นสอบสวนนะท่านโน้ตไว้เลยว่ากระบวนการมันอยู่ในชั้นสอบสวนนะครับนะครับ เห็นไหมยื่นคำร้องขอออกหมายขังในชั้นสอบสวนนะครับนะครับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับตามสองร้อยแปดพนักงานสอบสวนนำนายจันไปศาลอาญายื่นคำร้องขอออกหมายขังระหว่างสอบสวนตามวิอาญามาตราเจ็ดสิบเอ็ดนะครับหมายเหตุตรงนี้เอาไว้ นะครับระหว่างสอบสวนนะครับระหว่างสอบสวน มันมีประเด็นอยู่ไงระหว่างสอบสวนเนี่ยนะครับโดยระบุตามคำร้องว่ามีหลักฐานตามสมควรว่านายจันกระทำผิดนะครับมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าจะก่ออันตรายประการอื่นนะครับการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ อยู่ระหว่างการสอบสวนนายจันยื่นคำคัดค้านว่ารัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสามที่บัญญัติว่าการควบคุมเนี่ยนะครับนะครับให้ทำได้เท่า เพียงเท่าที่จำเป็นให้ทำเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้หลบหนีแต่วิอาญามาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ประกอบ หกสิบหก อนุสองเนี่ย ท่านอ่านเตรียมสอบมากี่ครั้งแล้วครับ นะครับท่านอ่านหนังสือเตรียมสอบเนี่ยท่านเอะใจไหม ท่านเอะใจไหมนะครับแต่มีคนเอะใจไง <laughs> มีคนอ่านหนังสือสอบแล้วเอะใจเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าใครเป็นคนอ่านหนังสือสอบแล้วเอะใจ ติวเตอร์ของเรานี่เองครับนะครับติวเตอร์ Bangkok Law นี่เองอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วไปเจอมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด กับ หกสิบหก อนุสองแล้วเอะใจว่าเอ๊ะมันไม่ชอบแล้วมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแน่ๆเลย ก็เลยดำเนินการเป็นผู้เริ่มดำเนินการกับ คำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีนี้นะ นะครับ ติวเตอร์คนนั้นก็คือติวเตอร์วินของเรานี่เองนะครับนะครับติวเตอร์วินของเรานี่เองเป็นคนจุดเริ่มต้นของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีนี้แล้วผู้ช่วยผู้พิพากษาปีหกหกนี้สนามใหญ่ก็หยิบคำวินิจฉัยนี้ไปออกข้อสอบเสียแล้วน่าเสียดายมาก คนที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยในคดีนี้คือติวเตอร์วินครับ นะครับปรากฏชื่อติวเตอร์ติวเตอร์วินเนี่ยในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะ
Okay.
นะครับเจ๋งปะล่ะนะครับนะครับมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด มาตรา หกสิบหก อนุสองเนี่ยเขาอ่านหนังสือเตรียมสอบมาแล้วเอะใจว่าเฮ้ยมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแน่ๆเลยก็เลยไปยื่นคำร้องนะครับกระบวนการยื่นคำร้องเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อมาดูข้อสอบก่อนนะครับ หกสิบหก อนุสองประกอบ เจ็ดสิบเอ็ด ในวิอาญาเนี่ยนะครับบัญญัติถึงเหตุที่จะออกหมายขังรวมถึงกรณีที่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่ออันตรายประการอื่นด้วย ก่ออันตรายประการอื่นนะครับ อันเป็นการกำหนดเหตุที่จะออกหมายขังเกินกว่าเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า นะครับ คำร้องของพนักงานสอบสวนจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่อาจบังคับได้คำร้องอะไรอะคำร้องขอออกหมายขังไง นะครับขอให้ยกคำร้องนายอังคารผู้พิพากษาพิจารณาคำร้องแล้วมีคำสั่งว่าไม่มีเหตุส่งคำร้องไปยังไปยังศาลรัฐธรรมนูญและอนุญาตให้ออกหมายขังนายจันไว้ระหว่างสอบสวน นะครับนายจันโต้แย้งว่านายอังคารมีคำสั่งให้ออกหมายขังโดยไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนเป็นการไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญสองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสอง นะครับนี่คือประเด็นกอไก่ นะครับประเด็นกอไก่เข้าใจคำถามประเด็นกอไก่แล้วนะนะครับประเด็นขอไข่ประเด็นขอไข่ นายพุทธซึ่งเคยถูกดำเนินการเช่นเดียวกับนายจันได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินว่า อันนี้อีกประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นกอไก่ท่านเข้าใจแล้วยังว่ามันโต้แย้งเรื่องอะไรในระหว่างไหนใช้รัฐธรรมนูญมาตราไหนมาตอบ รู้แล้วสิอ่านหนังสือมาเตรียมสอบมาใช่ไหม นะครับมาดูข้อข้อขอไข่ครับนะครับประเด็นขอไข่ครับนายพุทธบ้าง ไอ้พุทธมันก็เคยโดนดำเนินการเช่นเดียวกันในมาตราเจ็ดสิบเอ็ดบวกหกสิบหกอนุสองครับ แต่นายพุทธเนี่ยยื่นหนังสือร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับว่าวิอาญามาตราเจ็ดสิบเอ็ดกับหกสิบหกอนุสองเนี่ยนะครับขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรายี่สิบเก้าวรรคสามโดยมีรายละเอียดของเหตุผลเช่นเดียวกับข้อ ข้อกอไก่ นะครับเหตุผลเช่นเดียวกับใครอะ นายอะไรอะนายจันป่ะ นะครับนั่นแหละนายกอไก่นี่แหละข้อกอไก่นี่แหละ นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าวิอาญามาตราเจ็ดสิบเอ็ดประกอบหกสิบหกอนุสองส่วนที่บัญญัติออกหมายขังเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักพยานหลักฐานนี่นะมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบเก้าวรรคสามซึ่งกำหนดเงื่อนไขในการควบคุมขังนะครับไว้เพียงประการเดียวเท่านั้นคือให้กระทำเพียงเท่าที่จำเป็นป้องกันมิให้หลบหนีจึงส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กระบวนการมันอยู่ในมาตราไหน กระบวนการมันไม่ได้อยู่ในมาตราสองร้อยสิบสองนะข้อขอไข่เนี่ยกระบวนการมันอยู่มาตราสองร้อยสามสิบเอ็ดครับ กระบวนการในข้อขอไข่เนี่ยมันอยู่ในสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจึงส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ทีนี้คำถามง่ายมากเลยครับถามว่าข้อโต้แย้งของนายจันฟังขึ้นหรือไม่ ข้อขอไข่คือศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอมาว่าอย่างไร สังเกตข้อสอบในรัฐธรรมนูญครับ มันรู้สึกว่ามันยากขึ้นกว่าสมัยก่อนด้วยเหตุที่ว่านะครับ คำถามเขาจะถามในคำสั่งคำสั่งในคำถามเนี่ยเขาจะถามว่าข้อโต้แย้งฟังขึ้นหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าอย่างไรก็หมายความว่าผ่านกระบวนการรับเรื่องมาแล้ววินิจฉัยในเนื้อหาด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราได้ธงคำตอบหรือยังประเด็นกอไก่ครับประเด็นกอไก่นะครับคดีอยู่ระหว่างไหนคดีอยู่ระหว่างสอบสวนครับ เมื่อคดีอยู่ระหว่างสอบสวนเราได้ธงคำตอบแล้วว่ามันจะยื่นเรื่องตามสองร้อยสิบสองไม่ได้ นะครับวิธีการวินิจฉัยเราต้องวางหลักก่อนนะครับการโต้แย้งบทบัญญัติแห่งกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญสองร้อยสิบสองเนี่ยนะครับนอกจากผู้โต้แย้งจะโต้แย้งพร้อมด้วยเหตุผลแล้วยังต้องส่งความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยด้วย นะครับ บทบัญญัติแห่งกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ตามคำคัดค้านของนายจันทร์เป็นเรื่องที่ประสงค์ให้ศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องของพนักงานสอบสวนเท่านั้น มิได้ประสงค์ให้ศาลอาญาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับ นะครับการที่นายจันทร์อ้างว่าวิอาญาเจ็ดสิบเอ็ดกับหกสิบหกอนุสองเนี่ยนะครับกำหนดเหตุที่จะออกหมายขังเกินกว่าเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบเก้าวรรคสามเนี่ยนะครับเป็นเพียงเหตุผลประกอบเพื่อให้ศาลมีคำสั่งยกคำร้องออกหมายขังตามมาตราเจ็ดสิบเอ็ดประกอบหกสิบหกอนุสองแห่งวิอาญาเท่านั้นอังคารจึงชอบที่จะมีคำสั่งนะครับคำร้องของพนักงานสอบสวนโดยไม่ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อโต้แย้งฟังไม่ขึ้นแล้วกระบวนการก็ไม่ได้อยู่ในกระบวนการชั้นศาลครับ ไม่ใช่กรณีที่ในการที่ศาลจะใช้บทบัญญัติแห่งกฎหมายบังคับแก่คดีใด มันอยู่ในกระบวนการชั้นสอบสวน เหตุผลที่มันจะโต้แย้งมันโต้แย้งกระบวนอ่ามันโต้แย้งนะครับด้วยเหตุผลเพียงแต่ว่าขอให้ศาลยกคำร้องขอออกหมายขังเท่านั้นเพราะฉะนั้นประเด็นแรก นะครับตรงไปตรงมาเลย ไม่รับไว้วินิจฉัยครับข้อโต้แย้งฟังไม่ขึ้นครับไม่ต้องส่งเรื่องครับ ประเด็นกอไก่นะง่ายมากเลยครับทีนี้มาดูประเด็นขอไข่ครับประเด็นขอไข่เนี่ยนะครับถ้าใครไม่ได้อ่านมาตราสองร้อยสามสิบเอ็ดมาเนี่ยนะครับ งง แต่จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเด่นเลยครับเป็นเรื่องดังเลยล่ะนะครับเป็นเรื่องดังเลยล่ะในช่วงก่อนที่จะออกสอบเนี่ยครับก่อนที่จะมีการสอบเนี่ยนะครับมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบสี่ทับหกสิบห้า ออกมาพอดีไง เออแล้วท่านสังเกตนะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับส่วนมากถ้าจะออกสอบเนี่ยนะครับ ออกสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาเนี่ยนะจะออกสอบในประเด็นในเรื่องของคำวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่มันเกี่ยวกับวิแพ่งวิอาญาประมวลกฎหมายแพ่งประมวลกฎหมายอาญาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญครับ นะครับจะไม่ออกพรบยิบย่อยครับ นะครับอันนี้คือข้อสังเกตนะครับนะครับลองมาดูธงคำตอบครับในกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติแห่งกฎหมายมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบเอ็ดอนุหนึ่ง ประเด็นก็คือเรื่องนี้ท่านต้องแยกให้ออกนะครับอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับมีอำนาจนะครับในการยื่นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติแห่งกฎหมายในที่นี้ก็คือบทบัญญัติแห่งกฎหมายตามสองร้อยสิบสองนะครับ นะครับยังไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สแน่นอน นะครับต้องเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายตามสองร้อยสิบสองแล้วคนที่จะร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินคือใครก็ได้ไม่ต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง นะครับคนละกรณีกับกรณีเลือกตั้งนายกพิธารอบสองนะครับเอ้ยไม่ใช่นายกพิธาเลือกโหวตเลือกนายกรอบสองอ่ะนะครับ คำวินิจฉัยนี้คนละเรื่องนะครับคนละกรณีกันนะครับคนละกรณีกันถึงแม้นะครับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือองค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินแต่ประเด็นก็คือ สองร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ เฉพาะบทบัญญัติแห่งกฎหมายมีความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมีปัญหาเกี่ยวด้วยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะนะครับ ใครจะยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียนะครับคดีนี้ติวเตอร์วินของเราอ่านหนังสือแล้วคิดเองว่า บทบัญญัติในวิอาญาในเรื่องออกหมายขังเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวด้วยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญแน่ๆเลยก็เลยไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปยื่นโดยที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเลยไม่เคยถูกขังไม่เคยถูกจับไม่เคยถูกขอศาลออกหมายขังเลย ติวเตอร์วินของเรานี่นะเพราะฉะนั้น ใครก็ได้ยื่นตามสองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยใครก็ได้ยื่นครับ นะครับเพราะมันเป็นขั้นตอนนอกเหนือจากขั้นตอนตามมาตราสองร้อยสิบสองบทขยายของสองร้อยสิบสอง ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นให้ เพราะมันไม่เข้ากรณีสองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสองต้องเป็นกรณีที่ในการที่ศาลจะใช้บทบัญญัติแห่งกฎหมายบังคับแก่คดีมันต้องมีคดีอยู่ในกระกระบวนพิจารณาของศาลแล้วศาลจะนำบทบัญญัติแห่งกฎหมายมาบังคับแก่คดี นะครับจึงยื่นได้แต่สองร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียไม่จำเป็นจะต้องมีคดีอยู่ระหว่างการพิจารณา นะครับใครก็ได้ไปยื่นเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะพิจารณาจากคำร้องเรียน แล้วก็เป็นผู้มีหน้าที่ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามสองร้อยสามสิบเอ็ดอนุหนึ่ง นะครับ เห็นไหม เรื่องนี้คนละเรื่องกับคดีพิธาโหวตเลือกตั้งโหวตนายกรอบสองนะย้ำตรงนี้ก่อนนะย้ำตรงนี้ก่อนนะครับบางคนเข้าใจแล้วบางคนไม่เข้าใจแล้วประจับมาปนกันเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ นะครับสองร้อยสามสิบเอ็ดอนุหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อตามคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านะครับวิอาญาเจ็ดสิบเอ็ดกับหกสิบหกอนุสองมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญย่อมมีอำนาจรับคำร้องไว้วินิจฉัยท่านต้องพิจารณาให้ดีว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยได้ต้องสั่งรับก่อน ต้องสั่งรับก่อนนะครับส่วนปัญหาตามคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นเห็นไหมรับเสร็จรับเสร็จ มาวินิจฉัยในเนื้อหาครับ อันนี้คือวินิจฉัยในเนื้อหาแล้วว่าคำร้องนั้นเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมีเจตนารมณ์อะไรนะครับพฤติการอย่างไร ก็วินิจฉัยไปสิครับนะครับจนสุดท้ายก็บอกว่าฝ่ายนิติบัญญัติจึงตรากฎหมายอาศัยอำนาจออกหมายขังเพื่อป้องกันการหลบหนี ถ้าเรา อันนี้เทคนิคในการเดาธงนะครับว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่ายังไงวะนะครับธงมันมีแค่สองอย่าง รับไว้วินิจฉัยแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแค่สองอย่างคือกฎหมายบทบัญญัติแห่งกฎหมายนั้นขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ เห็นไหมขัดหรือไม่ขัด ถ้าไม่รู้จริงๆนะครับจะบอกเทคนิคให้ว่าให้เดาไปในทางที่มันไม่ขัด เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะโอ้ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายโดยเฉพาะวิแพ่งวิอาญานะครับแพ่งอาญานี่นะมันขัดหรือมันแย้งต่อรัฐธรรมนูญนี่นะ มันเป็นข่าวโด่งดังทั่วประเทศแล้วครับ นะครับมันเป็นข่าวโด่งดังทั่วประเทศแล้วเราต้องรู้สินะนะครับนะครับเราอยู่มุมไหนของประเทศเราก็ต้องรู้ครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะ นะครับเพราะฉะนั้นธงในการตอบข้อสอบนะครับผลของผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี่นะถ้าเราไม่รู้จริงๆเนี่ยนะให้เดาไปในทิศทางที่มันไม่ขัดครับ ให้เดาไปในทิศทางที่มันไม่ขัดเพราะฉะนั้นนะครับผลของคำธงคำตอบในข้อนี้นะครับเราก็วินิจฉัยว่า บทบัญญัติในวิอาญามาตราเจ็ดสิบเอ็ดกับหกสิบหกอนุสอง ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญครับ ง่ายไหมข้อสอบ ง่ายครับข้อสอบไม่ยากนะครับข้อสอบผู้ช่วยนี่คือไม่ยากจริงๆนะครับสเต็ปในการตอบมีเท่านี้จริงๆเห็นไหม เห็นไหม นะครับแต่เสียใจด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับออกสอบไปแล้วครับ <laughs> ไม่มีทางจะออกสอบในสนามใดๆอีกแล้วครับผู้ช่วยผู้พิพากษาอ่าผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ปีหกหกเอาไปซะแล้วครับ โอเคเนาะนะครับแต่ไม่เป็นไรมันมีประเด็นอีกสวยงามอีกหลายประเด็นครับมาเจอกันในคอร์สนะครับติวเตอร์จะวิเคราะห์และเก็งให้นะครับรับรองว่า แนวโน้มของข้อสอบนะท่านสังเกตไหมข่าวดังทั้งนั้น นะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการเนี่ยนะครับข้อรัฐธรรมนูญเนี่ยเก็งไม่ยากครับ โอเคนะ นะครับเห็นข้อสอบแล้วนะ ดีกรีของข้อสอบข้อรัฐธรรมนูญเห็นแล้วนะว่ามันไม่ได้ยากนะครับนะครับทีนี้นะครับเรามาดูเนื้อหากันเลยนะครับในส่วนของหัวข้อที่จะติวกันในวิชานี้สำหรับการสอบผู้ช่วยผู้พิพากษานะครับสนามใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด นี้นะครับสอบเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมนะครับมีเวลาติวนะครับวิชานี้มีแค่สาม อี พี เท่านั้น นะครับ โอเคนะ
Okay.
ตะลุยกันในเนื้อหาแล้วนะ เริ่มนะครับ เริ่มได้เลยนะครับเตรียมตัวออกเดินทางได้ใช่ไหมนะครับหัวข้อที่ติวนะครับมีอยู่ด้วยกันแค่หกหัวข้อแค่นั้นเอง จริงๆเอาแค่หกประเด็นหกหัวข้อนี้เท่านั้นครับเอกสิทธิ์ความคุ้มกันนะครับคดีที่มีการโต้แย้งว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายนะครับขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญคดีเกี่ยวกับพระราชกำหนดนะครับคดีอยู่ในอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกำลังฮิตใช่ไหมนะครับแต่ออกสอบไปแล้วนะครับเลือกตั้งคดีเลือกตั้งเห็นไหมเด่นเด่นดังๆทั้งนั้นเลยนะครับมีโอกาสออกสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาทุกเรื่องในหกเรื่องนี้ นะครับหนึ่งในหกเรื่องนี้มีโอกาสออกสอบนะครับแต่ที่จะเน้นและย้ำก็คือเรื่องนี้เป็นประเด็นในการสอบทุกๆปีครับ นะครับโอเคนะ